เดี๋ยวอีกคนหนึ่ง เจ้าแฮงดี เจ้าไปเฮ็ดให้ลาวแหน่ไป นะ ไปเอาเรือออกให้ลาว วางสักกระติก วางกระติกก่อน
มา โอ้ย ข่อยงัดออกให้นี่ ไปฟรีเด้อนี่
เอาให้เขา ลาวขึ้นมาก่อนแม่ ขึ้นมาแม่ เจ้าเปียกน้ำเด้ เจ้าบ่ฟ้าวขึ้นก่อน
ขึ้นสิแม่
ได้ ถ้าปล่อยหัวมา
เรือเกยโคกโพด บ่เลยบ่ลง
ขึ้นรถ อ๋อ
เบิดแล้ว
เปลี่ยนเที่ยวกันเนาะ
ไปแล้ว ไปแล้วเด้อ เฮาสิไปดอนหยังก่อครับ ไปหาดหยังนี่ หาดดอนถาน
แม่น
เราจะไปหาดหัวถาน หาดหัวถาน เพราะดอนนั่นมันมีคนน้อยๆ หนึ่งบ่ มันบ่ค่อยมีคนบ่ หาดหัวถาน